ครับผมทุกคนครับตอนนี้เราก็ฮอดบ้านปะรืนนะครับ กับบรรยากาศที่บ่มีไฟฟ้าใช้เนาะใช้แต่พวกไฟส่องหม้อแบตเนาะหรือว่าไฟรถพี่น้องเด็กน้อยหุ่นเต็มนะครับ เขาบ่เคยเห็นคนแปลกหน้าหรือว่าบ่ค่อยได้เห็นมอไซค์เข้ามาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เราต้องได้อยู่บรรยากาศที่มืดๆล่ะพี่น้องบ้านนี้บ้านบ่มีไฟฟ้าใช้พี่น้อง
เอาไหนบันไดเนาะ
โอ้ ครับ มาแล้วมาแล้ว นะนั่งเลยครับพ่อหนานั่งเลย
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ้านหยังก่อน
บ้านปะรืน
บ้านปะรืนบ้านปะรืน
เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะแต่เขาเจ้าฟังเฮาบ่รู้เรื่องเนาะ
บ่ฮู้เรื่องน้องๆบ่ฮู้เรื่อง
โอเค สบายดีอันนี้คือสสเด้อ <laughs> ก็หยอกก็หยอก
<laughs>
แก้วแก้ว
จากแก้ว
แก้แก้ว
จากแก้วแม่นบ่แม่นบ่
แก้แก้วเหรอ
แม่นบ่ซ้าย จ้าจากแก้วบ่
จังซี่ได้ว่ามื้อนี้แจกไปซะก่อนแล้วมื้ออื่นเฮาสิแจกอีก
เออโอเคโอเค
แต่เช้ามื้อนี้ไปเบื้องต้นซะก่อน
ไปเบื้องต้นซะก่อน
แจ้แก้วแจ้แก้ว โดย
บ่แล้วโลดน้องเขา
บ่แจ้แก้วแจ้แก้ว แจ้แก้วแจ้แก้ว เอ้าแจ้แก้ว
มามืดครับมาค่ำพอดี
แจ้แก้ว ว่าจากไหน
เออเอาให้โลด
ลือเลยไอ้ปะ
ได้ยัง
ละบุญลือเลยปะ ละบุญลือ
โอ้ได้แล้วโอ้ซื่อสัตย์ดีฮะเด็กน้อย
โอ้ได้แล้ว เออแน่นอนนะเด็กน้อยแถวนี้
บ้านเฮาแต่มัน โอ้สอนเด็กน้อยเนาะบ่ได้ไปห้ำไปเฮียนเลยมันบ่นี่
เด็กน้อย ปกติทีมงานเขาได้แจกอยู่เทิงนี่
โอ้ very good อ๋อ
มื้ออื่นจังแจกเด้อตัวเด้อ
I like ทรงคม I like ทรงคมสุดยอด
<laughs> เออถูกใจ
โอ้สึกใจอยากได้เสื้อผ้ามาให้ข้าเจ้าเด้พี่น้องเอ้ยโอกาสหน้าเด้อสิได้เสื้อผ้ามาให้เด็กน้อยนี่
โอกาสหน้าต้องเอาเสือข่อยเอามาลงสองเทื่อเลยได้นี่
ฮู้แล้วฮู้แล้วเด็กน้อย ซื้อเครื่องซักผ้าบ่มาให้ใส่
บ่ว่าสิเอาน้ำใส่ไฟฟ้าบ่มีเด้หัวหน้า
<laughs> มาแก้วแก้ว
อ้าวลีพูดใช่ไหม
มาแก้ว มืออื่นเด้อมืออื่นมาเอาอีกเด้อ
เพิ่นเด้
เด้อมาเล่นน้ำกัน
บอกอยู่เด้อมื้ออื่นให้เขามาเอาอีกบอกเด็กหน่อยในเด้อทรายเด้อ
มาเล่นน้ำกันเด้อ เด็กน้อย เรื่อยเลยเนี่ย แก้วแก้ว นี่ อันนี้ถ้าเกิดเขาห้องหมอห้องยังได้นี่ พระเจ้าซ่อมแปลงได้หมด
อันเด้นั่นได้เบิดแล้วบ่น่ะ
เนี่ย
ถามดูได้เบิดซุคนหรือยัง
ได้หมดหรือเปล่า โอ้พระเจ้าบริโลภมากเลยท่านเนี่ย
ได้เบิดทุกคนหรือยัง
ได้แล้วก็คือได้
ระยะชีกาเมยมุสมัยอ่ะ
สิกะเมยสิกะเมย
ก็ได้ ชีกาเมย
สิกะเมย
ได้เบิดแล้วบ่
แก้วสิกะเมย
ประมูดมูดเนี่ย
มูนมูนมูน
อ้าว
สิกะเมย
เจอเลยนะ
มามา
เจอจะ
Come on come on hello you come on เนี่ย อายบ่
ย่านบ่
ย่านบ่โอ้ย่าน
ย่านบ่
กิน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 จะโดย บ่ กินไปว่าอะไร
จ้าแก้ว
จะแก้วจะแก้ว
จ้าแก้วบ่ จ้าแก้ว
จะแก้ว
จ้าแก้ว
สุดยอด ได้ป่ะได้ป่ะ โอ้เจ้าสื่อสัตว์ได้
เด้นี่เทิงๆนี่เด้นี่
หืม
นี่เด้เทิงๆนี่บ่ทันได้นี่ นี่ มาให้พี่น้ำนี่เสี่ยงน้ำนี่
เชียงน้อยเชียงน้อย
เดี๋ยวกะซ้ายน้ำ
เจ๊แก้วเจ๊แก้วเจ๊แก้ว
ผู้สาวต้องให้ซองเด้อเพิ่นกินอันเดียวบ่อิ่มเลยผู้สาวน่ะ
เจ๊แก้วเจ๊แก้วนอนพอสบายเลย
ผู้สาวต้องให้ซอง
ผู้สาวของสอง
แม่น พุ่นเด้พุ่น พุ่น
บ่แม่นสวยสุดในหมู่บ้านบ่นี่
อยู่พุ่น โอ้หลายโอ้สวยสุดก็ว่าได้
โอ้ครับนี่น้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นอันนี้เฮามาหยอกน้องน้องเพิ่น
แม่น พุ่นแล้วพุ่นแล้วพุ่น เอ่อ
ไป
ฟังนั่นเนี่ย
ขึ้นปะ
เออขึ้นรถ
โอ้ ว่ามันดีเนาะ
แม่นขึ้นบ้าน
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตขออนุญาต ต้มงูบ่
ฮะ
บ่อยู่ใส่งูตอนนี้
บาย บายนี่สวยตลอดกาลเลยบายนี่
อ้าวนี่ก็ได้กินนมอยู่แก้วแก้ว สาว
ผู้สาว
อาย
ผู้สาวต้องกินสองอันได้กินอันเดียวผู้สาวบ่อิ่มเด้อ
เข้าใจบ่
นี่เด้น่ะน้องปอนนำแน่เด้อเฮาน่ะ น่ะ
น้องปอน โอ้เฮ็ดจังไดเอานี่
เอาไม้พาดนี่แหละ
เด้น่ะสมัยนำ
คนไหน
นั่นแหละอยากกินที่กันได้ผู้เฒ่าอุ้ย
นี่เหรอ
โอ้ยขนลุกวาบ
โอ
ปาโธ่
้ตัว
โอ้ยแบบนี้เฮานำบ่ได้เด้อแบบนี้เด้อโอ้ย
ตายอยู่วะตายเลยตายยัง
ตายอยู่
อันนี้งูหยังนี่
เขาตัดไปแล้ว งูเห่า
โอ้
งูเห่ายังบ่โตใหญ่
ไม่มันยังบ่ตายดินี่
ตายหมดแล้วหัวมันไปเลยดิ
ตายแล้ว ปาโธ่
โอ้บ่ อ๋อพี่น้อง
ตอนเราจับมันยังไม่ได้ตายเลย
โอ้ย
นะครับ อ๋อพี่น้องอันนี้คือช่วงที่เราเดินทางมาเนาะ
อืม
ระหว่างทางอันนี้ใช้
ระหว่างทาง
ไม้ตีฟาดเอาพี่น้องฟาดตายคันผู้ฆ่านี่โอ้ยแล่นหนีผู้น้องอ๋องูเห่า
แม่ อู้
โอ้น่ากลัว
โอ้ลูกพี่เอาลงข่อยย้านลูกพี่ ข่อยย้านงู
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยตะนายแท้นี่
โอ้
ลูกพี่
โอ้สุดยอดสุดยอด
อืม
อาซัมนี่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ พี่น้องทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เฮาถึงเวลาเฮามาฮอดแล้วครับพอดีเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเนาะเฮาซื้อไก่มาตาเซโปนเนาะมากับมันคนเดินทางเฮาซื้อไก่มา2ตัวมาเฮ็ดเสบียงที่เฮาสิพักอยู่นี่เนาะ
ก็
มากินข้าวแลงพอดี เดี๋ยวทีมงาน
จังเนี่ย
ผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะต้มไก่สู่เฮากิน
แม่นสมัย
ต้มไก่ แต่แปลกบ่คือทางเฮาเนาะทางเฮาสิมีน้ำเนาะ
นี่เพิ่นมีน้ำให้ซบต่างหาก
อ๋อมีน้ำซุปต่างหาก
แม่น
แจ่วต่างหาก อันนี้ต่างหาก
แม่น
ข้าว นี่ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
แม่นข้าวเหนียว
ข้าวตำเอาแม่นบ่นี่
ตามเอา
แม่นแหละตามเอา
ตำเอา
น่าจะกรบมา
น้องๆมาตาม
ตำเอา
เจ้าลิ้น เจ้า
อันนี้พอเด้อนี่พอประจำบ้านเด้อนี่
hai ba
อันเด็กน้อยหมู่นั่นนี่
มาจ้า
เอาโทรศัพท์ให้แล้วเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แล้วติดใจบ่ฮอดบ่กินข้าวเลยนี่ นี่คือ
À giờ lạ nọ nạ giờ
อันนี้เป็นประเพณีเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเพณีของไทยบ้าน เพราะว่าเด็กน้อยหรือผู้เฒ่าเนาะเป็นประเพณี เฮามาเขาเจ้าก็ต้อนรับเฮากินข้าวกินน้ำต้อนรับขับสู่อย่างดี
กินข้าวนำกัน
เอาลงมือลงมือ
ลงมือครับลงมือ
นี่ครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ มีพ่อ มีเสี่ยงมีน้อง
ก่อนซื้อกันก่อน
มีน้อง
Nọ lạ nọ
แต่ก็เว้าภาษาเฮาก็บ่รู้เรื่อง ฟังบ่รู้เรื่องพี่น้องจักสิว่าจังใดเฮาก็ได้ มาสามคนมาสองคนก็ฮู้เรื่องกันสองคน
สองคน
นอกนั้นก็จัก
มีพ่อมีสมัยมีนก
แม่นที่เว้ากันรู้เรื่องเนาะน้องน้องเขาเจ้าก็เว้ากันแบบบ่อยากเข้าใจปานใดแต่ทีนี้เอามาพี่น้องมา
จ้าเด้อจ้าด้วยเด้อ
มาจะด้วยน้ำกันกินข้าวกินข้าว
เลยเขามาหอดบ้านทำพอดี ใช่เนี่ยแต่มาเจอทราย เจอทรายอยู่บ้านไพวันพอดี
โคตรแข็งเลยพี่น้องข้าว
เขาตำเอา
ข้าวตำ
ตำมือบ่ได้คัดวิตามิน 100%เลย แบบนี้เลย ในบรรยากาศไปอีกแบบนึง
ข้าวเหนียวกินอยู่ไทยก็แซ่บกินอยู่ลาวก็แล้วคือกัน พี่น้อง บ่ว่าแข็งหรืออ่อน เป็นข้าวเหนียวของเฮาที่เคยกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ กินแซ่บคือกันอิ่มคือกัน ลุกแล้ว
เยอะๆมาเยอะ
คนคือกัน
เยอะ
อยู่ใส่กัน
มาเรียบมา
คนคือกัน
เยอะ
เยี่ยมมาก
น่าก็ก็เมียเข้ามา
มามามา
hai เก็บไปเอาให้จ่าเลยจะให้นวดเลย
มามาเอามา
ไป ไปแห้ง
อันนี้นะ เจ้าคือโบแบงเหมือนน้ำมึงดู ไปตั้งมาให้ที่เจ้าตั้งมาแต่สมุทรสาคร
มึง แล้วอะไรบริษัทนะ เยอะจ้ามันปนาวจ้ะพูดได้ พูดได้บนชีโล
น้องรอ
กู
ไม่
บ่ทันได้เปิดเบิ่งเปิดมาแต่ว่าของแนวใหม่น่ะบ่แห้ง
มังเห็นจ้ะ
แม่นเอาไว้ยิ้มใส่กันแห้ง
อ่ะมึง
ห้วยเขากองที่ว่าคนหาบ่เล่น บ่เล่น
โอ้ เจ้าของเขาฟังเลย
บ่ได้ออกซื้อบ่เป็นหยัง
น่ะ
สบายสบาย
ช่วยตลาดนะ จ้ะไก่พัน
โทษนะเกิดเด็ก
นี่ปลาแก้วนะ
นี่เด้นี่ของจะมา
พี่น้องซันนี่ก่อนเด้อ แต่พวกการกินข้าวกันพี่น้อง
เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปแวะเบิ่งร้านค้า ในกลางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
นี่แหละครับบรรยากาศสมัยเฮายังน้อยกับประมาณนี้แหละบ่มีฟืนมีไฟ เฮาก็พากันเล่นไปจังซี่แหละพูดนะ นี่ กินโค้กกินขนม ไป นี่ ไปบ่าว
กินขนม
นี่ครับไปร้านค้าวะ
นี่ร้านค้า
เนี่ย
เนี่ยก็อาบน้ำอาบอยู่นี่ไง
อ๋อ อันนี้มองอาบน้ำพี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นที่อาบน้ำ ของหมู่บ้าน อายไฟเนาะสาวเนาะ
อันกินขนมไทยเฮา อันลูกไปจ้า ไอ้แต่ไอ้วางอยู่
สาวน้อย ใช้ห่านขนมไป
นี่
ไปทางไหน พาเด็กน้อยไทยบ้าน บ่พากันรับกันนอนเลย ห้านข้าว
คือเซเว่นนะครับนี่
โอ้เซเว่นประจำหมู่บ้าน
เซเว่นประจำหมู่บ้าน
โอ้สุดยอดสุดยอด มันคนเดินทางมาเจอเซเว่นกลางหมู่บ้านพี่น้อง
เซเว่นกลาง
มาก็ขึ้นไปร้านค้าได้พี่น้องไอ้นี่ โอ้ยเพิ่งเคยเห็น
ร้านค้าเลย
โอ้ร้านค้า
น้ำโคกบ่
มาซื้อโค้กพี่น้อง โอ้
มีน้ำเครื่องดื่มนะ มีหยังแหน่โอ้นี่บ่แบบเป็นโคกบ่มีบ่เป็นโคกมีบ่ตะดางไม่รู้ตะดางบ่ฮู้เด้นี่โคคาโคล่าหั่นนะบ่จักอีกงานงอกแล้วซะ
นี่แม่ค้ามาเลยนี่
โอ้โคกมีบ่
น้ำ
ตะดางน้ำที่เขากินกันน่ะนะน้ำเป็นขวดนะบ่มีมันบ่
มีโหบ
บายกับบ่ฮู้เด้ครับ
โอ้บ่จักโคกพี่น้อง
มีแต่อันนี้โอ้มีแต่แบบนี้บ่แบบเป็นขวดอื่นโอ้นี่เด้นี่เด
เอ อนี่โคกเจอโคกแล้ว
้ โคก
โอ้ดีใจเด้ดีใจดีใจดีใจ
โคคาโคล่า
พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินโคกคุยกันตั้งโดนเลยบ่ฮู้จักโคก
คุยกันตั้งนาน
เขาเอิ้นว่าหยังเขาเอิ้นว่าหยังเขาจะท่าน
อันนี้ห่วยก็สิโคคาโคล่า
บ่แล้วบ้านเฮาเขาเจ้าไหมเขาเจ้าจำบ่จัก
อันนี้บายเอิ้นว่าหยังนี่
เราไม่เอา
ฮะ
แพนต้า
โอ้แฟนต้า
แพนต้าโอ
โอ้
้ แพนต้าพี่น้องโคกก็คือแพนต้าแพนต้าก็คือโคกโอ้ย
แฟนต้า แฟนต้า
ข่อยละงงคือกัน
มีสำนีบ่แฟนต้านะ
อืม
มีสองอันแค่นี้บ่เอาขนมยังอีกบ่เอาขนมยังอีกอยู่บ่
อืม เดี๋ยวเรามาซื้อขนมให้ผู้สาวซ้ำน้อย
นี่ครับอันนี้คือ เข่าได้นี่ครับ
กินกันพี่น้องโอ้ยอันนี้อยู่เล่าเข่าบ่นี่
เข่า เหล่าเข่าได้นี่
อ๋อเข่าบ่แล้วเราเอาไปตำ
เข่าให้หูดเพิ่นก็เอาไปตำ
โอ้หวดมาไว้นี่ก็มาตำ
แม่นเอาขนมยังอีกอยู่บ่
อืม
มีสำนีได้แต่นี่
พี่น้อง
ขนมบายกินตัวใดเอาดิ
ร้านค้า
เออเอาเลยตะแก้วตะแก้วบ่เห็นขายหึงเลยเนาะกำลังขายเนาะเขามาสุดก่อนกับบ่ได้ขายแมันบ่
นางน้อยได้กินหยังกินหยังไปเลือกเอาติเลือกเอาไป
เจ้าของร้านเลยนี่
บ่
เจ้าของเซเว่น
โอ้ห้ามกินเจ้าของเซเว่น
กินน้ำกันกินน้ำกันจ้าน้ำกันจ้าน้ำกัน
งดงด งดงดบ่ให้จ้าบ่ให้จ้าเจ้าของห้านกินพิษคลั่มนี่ครับ
แก้ว พ่อจะ
แพนต้าเพิ่นว่าแพนต้า
เอาอีกที่บ่ เอาอีกที่เลยซื้อขนมเลี้ยงผู้สาวครับ
นี่สุดยอดครับมันคนเดินทางเฮ็ดแล้วครับวันนี้ค่ำคืนนี้มาเจอเซเว่น
เซเว่น
กลางหุบเขา
กินอยู่บ่อันนี้
เมืองลับแล
กินบ่จ้าบ่
อันนี้คือร้านค้าเลยพี่น้อง
ไล่ดูนะครับเท่าไรล่ะอ่ะนับบาย
อันนี้คือทีมงานของเราพากันมาซื้อขนมให้เด็กน้อยเด็กเล็กเด็กน้อยในกลางหมู่บ้านเนาะยามค่ำคืนเขาเจ้าบ่หลับบ่นอนพี่น้องก็พอดีนี่คือร้านค้าประจำหมู่บ้านแต่เสียอย่างเดียวพี่น้องคุยกันบ่รู้เรื่องเลยผมยอมมาไกลโพดต้องได้ล่าม
สิบอกว่าข่อยฮักเจ้ากับบ่ฮู้เรื่องเลย
ต้องได้ใช้ล่ามข่อยมักเจ้าเจ้ามักข่อยได้แต่ยิ้มพี่น้องเอ้ย
แม่ค้ากำลังไล่เงินครับ
อันนี้ เป็นไอ้ร้านขายประจำหมู่บ้านเลยแม่นบ่นี่
แม่น นี่แหละแต่ก่อนเราก็เปิดขายอยู่ตั้งหน้านั่นแหละ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่นี่กำลังขายนี่มันขายได้นานหรือยัง จักเดือนแล้ว
มีเดือนมัน
เออขายนี่ เฮิงหรือยัง มาอยู่นี่นะ จักเดือนแล้ว ฮอด2 เดือนบ่
ไปใช่3 เดือน
3 เดือนแล้ว เขาคือบ่จักว่าเจ้าขายสันสุดก่อน
กำลังโซเลเงินพี่น้องคิดเงินนะมันสิตก ไปเท่าใด เกือบสิแทบเหมาเบิดร้านเลยได้นี่แบบนี้
เบิดร้าน
<laughs> ลูกสาวแม่ค้าก็ รับพี่น้องเอ้ย บ่ได้สนโลกหยัง จักเขาเจ้าเว้ากันหยังพี่น้องเฮาสิตกลงเฮาสิ เท่าใดเท่าใดเอาว่ากัน
นี่ดิ
เฮ้ยผู้บ่าว
มากลาง16
เอากำลังคิดเงินพี่น้องแม่ค้ากำลังคิดเงินกำลังโซเลกัน
เป็นเท่าไหร่แล้วเป็นเท่าไหร่แล้วบาย ตัวนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้60อันนี้ดิ
ได้18ได้18ละ
อ๋ออันนี้60อันนี้18 18
36
36
อันนั้น60
แม่น
6 7 8 9 96
96 96
96
แม่น
96นี่หมายความว่า 90,000
เก้า แม่น
90
96
96,000
ยังบ่ฮอดแสนน่ะนะ
96,000
แม่น96,000
96,000บ่ฮอดแสน เป็นจักบาทเฮาบัดนี้
ก็100กว่าบาท มีทอนอยู่บ่
96
บ่มีทอนก็เอามีหยัง
เอาเพิ่มให้มันเต็มจำนวนน่ะ เพิ่มแสนให้เต็ม100,000 100,000นี่เท่าไหร่
บายนี่ขวัญใจเขาเลยได้บาย
บายอะไรบาย
ซื้อเพิ่นซื้อบาย
อ๋อ น้องบายน้องบายขวัญใจ
ขวัญใจเขาเลย
มันคนเดินทางพี่น้อง
โอเคเนาะไป อ่ะ
เรียบร้อยครับ อันนี้คือแสนกีบพี่น้อง นี่
200 100กว่าบาทบ่
แสนกีบ100กว่าบาท ไปเขาออกจากเซเว่น
ระวังหัวด้วยขนาด
ได้ยินเสียงพี่น้องได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะเดี๋ยวมื้อเช้าเราสิไปเบิ่งบรรยากาศ เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นกัน เอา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 ไป ไปไปไปกินนมไป โอ้ นี่ผู้บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> ผู้สาว ของเฮาโอ้คือฮ้องได้วะ คุยกันบ่รู้เรื่องอะร้องเพลงได้พี่น้องโอ้เงึดหลาย มนต์แคนแก่นคูน นี่ผู้บ่าว เขาเจ้ากับโอ้ผู้บ่าวบ้านอื่นเนาะมาจีบสาวบ้านนี้เนาะ เออพี่น้อง จักเว้าหยังกันพี่น้องเอ้ยเฮาบ่รู้เรื่องดอก อ๋อ นี่ สาวเด็กน้อย แต่เว้ากันบ่รู้เรื่องพี่น้อง เป็นประมาณ เผ่าโซ่เนาะ คืออำเภอกุสุมานของสกลนครเฮา แสดงว่าหมู่บ้านนี้ก็คือผู้สาวก็หลายเนาะ เขาเจ้าก็มีบ้านอื่นผู้บ่าวมาเล่นมาหยังฮะ
ซุ่มผู้บ่าวเพิ่นสิมาหารอจีบผู้สาวตามบ้านไปเรื่อยๆแม่น
อ๋อนี่น่ะเนาะเออแม่นอยู่แต่บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะ
บ่แม่นซุ่มผู้บ่าวเพิ่นสิผู้บ่าวเพิ่นสิเลาะจีบบ้านนั่นบ้านนี้ไปเรื่อยๆ
เออโอ้ แม่นๆเออ
แม่น นี่แหละบรรยากาศซุ่ม ถ้าข่อยมาปึ๊บนี่
อา
ซุ่มเด็กน้อยมันบ่ไปไสแหละมันสินำข่อย
อ๋อ
เฮาเป็นเหมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติกันแล้ว
อ๋อ
เฮาไปเหี่ยวกันนะ
อ๋อบ้าน ไป แม่นหยังอันนี้น่ะ หลุมหยังนี่ หลุมอิหยัง
ว้าว
เฮ้ย โอ้หัวเด็กน้อย สมัยตะกี้ เฮายังน้อยก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้บรรยากาศบ่ลูกพี่
โอ้
เหมือน14อีกครั้งเหรอฮะ
โอ้ยมันบ่ว่าแต่14แล้ว10อีกครั้ง นี่ครับของเซเว่นเฮา
วินมันอยากมานำอยู่แต่พี่วิน
มาฮอดแล้ว
เคลียร์งานบ่ได้ โอ้ยสิไปอีก